สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไร้นะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ ถนนสายเอเชียด้านขาออกนะครับ จุดตรวจสภ.พรหมบุรีนะครับ อ่ะใครที่เป็นนะครับสายซิ่ง ก็ อย่าขี่รถเกินกฎหมายกำหนดนะครับขับรถเร็วไม่ได้นะครับเห็นไหมครับทุกคน อ่าเต็มระบบนะครับสภ.พรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะ โอ้โหเต็มระบบครับทุกคนอ่ะแชร์กันบอกต่อกันแล้วกันนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ป้อมประนอมนะครับตื่นมาเช้าๆจากอยุธยามุ่งหน้าครับขึ้นเหนือ ทางด้านขาเข้าขาออกนะครับ โปรดใช้ความเร็ว ห้ามเกินกฎหมายกำหนดนะครับด้วยความสุภาพนะครับตำรวจตอนนี้เต็มระบบแล้วนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับสภ.พรหมบุรี นี่เป็นด่านที่ขึ้นชื่อเสียง ติดอันดับนะครับต้นๆของประเทศเลย ถ้าเรื่องตั้งด่านเนี่ยไว้ใจได้ครับสภ.นี้ เออ นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเข้ามาด้วยความสุภาพครับ กรุณาอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับเราไม่อยากจะให้ทุกคนโดนคดีนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับการจราจรติดขัดอืมชะลอตัวแต่ตอนนี้เจอกล้องเข้าไปก็รถอาจจะน้อยๆนะครับตำรวจเห็นไหม เต็มครับนี่คนเข้าไปใช้บริการกันเยอะเลยเกาะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเป็นเกาะกลางเนี่ยนี่ คนใช้บริการเยอะเลยเคยใครเคยใช้บ้างก็ เอามาพูดคุยให้ฟังหน่อยนะครับนะ อ่าสวัสดีนะครับ อ่าแฟนช่องประนอมทุกๆท่านนะครับ ใครที่โดนใบสั่งนะครับไม่จำเป็นครับต้องไปจ่ายเลยวันนี้นะครับใครที่มีตังก็แล้วแต่ท่านนะอันนี้เรามา ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคนนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ไม่ขับรถเร็วนะครับวันนี้ได้มีโอกาส ลงพื้นที่สภ.พรหมบุรีครับ ได้มาประสบพบเจอนะครับนะเพราะมันเป็นเส้นทางที่เราจะไปอยู่แล้ว เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหรอกครับมาเห็นก็มาลงนะครับมาลงมาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคน ไม่ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับใครที่ผ่านมาก็คาดเข็มขัดนิรภัยครับถ้าเป็นรถใหญ่เนาะ อืมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันน็อกครับ แต่เขาเน้นๆนะครับรถ อ่าไม่ต่อแผ่นป้ายภาษีป้ายป้ายแดงอย่างนี้นะครับเขาก็โดนกันเห็นเรียกเข้าไปกันอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ อืมผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เยอะแล้วนะครับ สวัสดีนะครับเก้าสิบสี่ดวงตา สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีพี่ชัยนรงค์ เหมาะดีครับสวัสดีครับพี่ป้อมและทีมงานครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนที่เร็วก็ นะครับสามารถชมเรียลไทม์ได้ ทางป้อมประนอมก็ชมได้ครับ นี่ครับเต็มระบบนะครับ ฝากแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ติดตามป้อมประนอมก็ สามารถติดตามได้นะครับทาง อ่าสามช่องทางนะครับ YouTube YouTube Live แล้วก็บ้านฟ้าบ้านแดงครับ อืมแล้วก็บ้านดำด้วย ดูครับ นี่ รถที่จอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคันเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าล้วนแล้วแต่ที่จะเข้าไปนะครับใช้บริการ อืมนี่รถเริ่มชะลอตัวแล้วครับนี่แหละครับทางหลวงมีไว้ทำไมก็ออกไปพิจารณาเองแล้วกัน อ่า เส้นนี้ถือว่าเป็น เส้นที่ชื่อเสียงนี่มียาวนานนะครับ อืมจากรุ่นสู่รุ่น ใครๆก็รู้รู้ดีนะครับว่า ตำรวจจราจรสน.พรหมบุรีเนี่ยจะขยันแค่ไหนครับอืมนี่เห็นไหม ผู้คนก็ใช้บริการโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่าเยอะขนาดไหน นี่ครับไม่มีวูบนะครับนะเพราะว่าเรากลัวตำรวจวูบ ให้เห็นกันนะครับว่า ตำรวจเขาทำงานกันอย่างไร สัญญาณภาพและเสียงโอเคนะท่านผู้ชมสวัสดี ก็ด้วยความสุภาพครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจ อืม นี่ คุมเข้มเลยครับสภ.พรหมบุรีตื่นเช้ามานะครับ ล้างหน้าแปรงฟันมาตำรวจก็ทำงานกันแล้วคุณคิดดูว่า อืมประเทศชาติเราจะเจริญแค่ไหนครับ คิดเอาแค่นั้นเลยครับตื่นเช้ามาเราก็เจอแล้วด่าน ไม่ต้องทำอะไรแดกหรอกครับประชาชน <laughs> เออ ดูครับคนใช้บริการเยอะเลยมีนู่นเห็นไหมสเกล แต่เราไม่เห็น เอ่อทางนู้นนะ ทางนู้นตั้งไหมพี่เล็ก
ยืนอยู่คนเดียว
ยืนยังไงนะ
ยืนอยู่คนเดียว ด้านนู้นน่าจะจับอ่าด้านนู้นน่าจับความเร็ว ด้านนู้นนะ
ด้านด้านไหน
ด้านอ่าด้านที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครมาจากอ่านครสวรรค์
อ่า
ที่มุ่งหน้าเข้าสู่นครสวรรค์เนี่ยนครสวรรค์เนี่ยบริเวณก่อนถึงพรหมบุรีประมาณสัก หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสองกิโลมีการจับความเร็วอยู่บริเวณนี้
นึกเออ
นะ
มีเหรอ
นี่จับความเร็วอยู่เพราะเนื่องจากว่าน้องน้องเนาะน้องตำรวจนี่แหละกำลังจับมือถือ
อ่า
ว่าดูว่ารถคันไหน ขับเร็วใช้ความเร็วทะเบียนอะไร
ใช้ความเร็ว
ก็จะส่งมานะจากนู่นส่งมาที่โทรศัพท์มือถือของเจ้าที่นะแล้วก็เจ้าที่ก็จะตรวจดูว่ารถคันที่เข้ามาในจุดตรวจของสภ.พรหมบุรีเนี่ยคันไหนทะเบียนอะไร
อืม อืม
ก็มีการตรวจพรบไปด้วยว่าขาดไม่ขาด
อืม
บริเวณนี้นะที่เข้ามุ่งหน้าสู่แต่เส้นที่มาจากกรุงเทพมหานครครับไปจากกรุงเทพมหานครที่มุ่งหน้าเข้าสู่อ่างทองสิงห์บุรีหรือเข้านครสวรรค์เนี่ย
อืม
บริเวณนี้ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นว่าตั้งบริเวณไหนแต่แต่ที่รู้บริเวณนี้จะเรียกจะเรียกประชาชนซะมากกว่าเรียกดูพรบแต่ที่หัวหน้าเห็นนะอย่างหัวหน้าป้อมเห็น
อืม
จะจับดูพรบซะมากกว่าแต่ฝั่งนี้ น่าจับความเร็วเส้นที่จะมาจาก
อืม
กรุงเทพเอจากนครสวรรค์มุ่งหน้า
ก็ขาเข้าแล้วกัน
ขาเข้าเรียกว่าเข้าแล้วจับบริเวณนี้ก็มีน้อง
เดี๋ยวไปดู
คนหนึ่งอ่ะครับดูดูหน้าเราดู
อืม เรา เดี๋ยวพาพี่เล็กนะครับ นะ ทางทางนั้นเยอะไหม
นะ
ทางนั้นเยอะไหม
หนึ่งนายเจ้าที่หนึ่งนาย
หนึ่งนายก็หนึ่งนายก็ก็เขาเน้นๆอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม
หนึ่งนาย จะเน้นอยู่ฝั่งขาขาล่องขาล่อง
เออ แต่กลวยเต็มเลยนะครับกลวยแบบเต็มเลย ดูเห็นไหมครับ นี่คือด้านขาเข้านะครับท่านผู้ชมอืมด้านขาเข้า กลวยแบบวางไว้ยาวเฟื้อยเลยนะครับไม่รู้ว่าทางหลวงนี่แบบ
จะมีเจ้าที่สองนายนะครับ
เออ
ตรงนี้
เดี๋ยวให้ดูทางด้าน แต่การจราจรก็โอเคนะก็ไม่ติด อืม แต่ตอนนี้หายไปแล้วนะหายไปแล้ว
ตรงนี้ปกติยืนตรงนี้นี่เขาเขาเข้าแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาล่อมแล้ว
เออเออ ยืนยืนกัน
นะ ฮะ
นี่นี่นี่ให้ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นนะครับ
ดู
เห็นไหมท่านผู้ชม นี่เห็นไหม นี่เขาทำงานกันแบบนี้เลยครับนะ
สองนายขยันมากคนในพื้นที่บอกขยันมากเลย
เออ ขยัน
ขณะผมวิ่งออกออกกำลังกายทุกวันทุกวันเนี่ยผมยังยอมแพ้ตำรวจ เพราะเจ้าที่ขยันมากบอก
เออ
คนในพื้นที่
เห็นไหม อืมขยันไหมขยันนะนะ เห็นไหมรถรถรถเอ้ยฝั่งนี้เขาก็มีนะ รถก็เข้าออกเข้าออกออกนะฝั่งนี้เห็นไหม เออ นี่คือขานี่คือขาเข้านะครับ
เข้า
อืมตรงนี้จะเป็นหมวดการทางพรหมบุรี อ่านะครับนี่นี่นี่คำว่าหมวดการทางพรหมบุรีเห็นไหมกมกมที่เท่าไหร่ตรงนี้เจ็ดสิบไหม
อ่าอันนี้อันนี้
กกมประมาณเจ็ดเจ็ดสิบไหม
กว่า น่าจะกว่า
อืม นี่ให้เห็นครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ใครที่ชมผมแล้วนะครับ บอกต่อนะครับมีแฟนก็บอกแฟน อ่ามีลูกขับรถก็บอกลูกนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นเงียบๆเนี่ยไม่เหลือนะนี่กลวยเต็มระบบนะครับโอ้เกะกะเนาะพูดถึงอ่ะคนใช้รถใช้ถนนนะ เกะกะทางแต่เขาก็ทำได้นะอย่าไปถามเขาเลยว่าเขาทำได้ไหม <laughs> เออ
ก็ค่าปรับเปอร์เซ็นต์นะครับการจับมันก็มีอยู่นะ
นี่เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีครับมีสองฝั่งนะครับใครดูผมแล้วก็อย่าขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดใครที่ไม่ต่อภาษี
ก็ต่อยเรียบร้อย
ต่อให้มันเรียบร้อย
ติดให้เรียบร้อยหนึ่งคัน
เออต้องติดด้วยนะ
ใช่มันไม่คุ้มไม่คุ้มกับ
อ่า
การเสียค่าปรับเนาะ
เห็นไหม เนี่ยคนคนเริ่มเยอะแล้วนะเขาก็รู้ว่าเออเวลาไหนแบบตื่นเช้ามาข้าวยังไม่แดกเลยนะพวกเราโอ้ยข้าวยังไม่กินเลยเออ อืมไม่อยากจะใช้คำว่าแดกนะ <laughs> ดูดิ โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
ขยันมากเขาบอกขยันทุกวันเลยอ่ะ
เออขยันแทบทุกวันแล้วกัน
คนที่ คนพื้นที่นะเขาบอกขยันมากเลยอ่ะ
นี่แหละครับประเทศชาติมันเจริญก็แบบนี้แหละ
ขยันแบบนี้ไปอยู่แถวเอ่อตะเข็บชายแดนน่าจะดี
เออไปอยู่ ไปให้เฝ้าอยู่แบบชายแดนผมว่า
น่าจะดีมากเลย
เอาตำรวจสอนอนี้ครับนะ ย้าย
เขาเรียน
ถ้าย้ายได้ก็คงอยากให้ย้ายหมดเนาะ ย้ายยันพุ่มกลับเนาะให้ย้ายไปแบบว่าเออแบบไปสังกัดอยู่ที่ ชายแดนอะไรประมาณนี้ที่เขากำลังมีแบบนะปัญหากันอยู่เนาะ
ปัญหา ข้อพิพาทกันอยู่
อืม
นะเอาตำรวจไปเนาะส่วนใหญ่เป็นทหารเนาะเป็นทหาร
แต่เขาไม่ได้ผิดนะที่เราว่าเนี่ยเราอยากให้ย้ายเฉยๆเนาะเพราะเขาขยันไงขยันขันแข็งนะเราเข้าใจอยู่นะ เราว่าเขาไม่ได้เราก็ต้องมาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคนไม่ไม่ทำผิดแล้วกัน
เพราะว่าคนที่ดูอยู่นะณขณะนี้น่าจะเป็น
เออ
เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวยงของเราหน้าป้อมอยู่ <laughs> พอมีการไลฟ์การไลฟ์ก็เจ้านี่ก็จะรู้
ก็ก็ใช่ครับคนมันมันก็นะถ้าไม่มีตำรวจก็ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
แต่เขาขยันแบบว่าสุดๆนะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
อ่าอ่า เอฟ ซี เราบอกว่าทั้งแก๊งหางปลาทูด้วยนะครับนะหลายแก๊งบางบางคนก็ก็บอกว่ามาแบบเออมันก็ดีแล้วก็ไม่ว่ากัน เนาะไม่ว่ากัน
ใช่
เราเราเข้าใจอยู่นะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเราไม่ทำผิดเขาก็ไม่จับหรอกใช่ไหมเขาก็ไม่จับนะ อืม
ไปปฏิบัติหน้าที่เนาะ
เขาปฏิบัติหน้าที่
อย่าปฏิบัติหน้าที่เกินไปนะแบบเหนื่อยนะลูกพี่สั่งสั่งสั่งแล้วมามามาระวังนะห่วงแเอ้ห่วงดูสุขภาพตัวท่านด้วยนะครับ
อืม นะ เอออย่าวูบแล้วกัน
ห่วงนะ อืม
ถ้าวูบแล้วอย่าเกิดปัญหากับประชาชนแล้วกันนะครับนะ เออแต่ถ้าวูบเนี่ยเราเราจะเข้าข่ายแบบอันนี้เขาไหมอ่ะ
อันไหน
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ่ายอยู่ในมุมสูงขนาดนี้ถ้าเขาวูบขึ้นมาเราทำยังไงนะ
อ๋อบอกเขา
ก็แล้วแต่นะไม่ได้แช่งนะ เออ ไม่มีวูบนะครับเราอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับเราไม่ได้ อ่าไปแบบอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไปถามจนแบบไม่รู้อ่ะนะอารมณ์ความรู้สึกแต่ละคนมันเป็นยังไง อันนี้เราก็ไม่ทราบความแข็งแรงความแบบเข้มแข็งของตำรวจมีแค่ไหน
ใช่
อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ
เพราะแต่ละคนแต่ละคนนะก็แบบนายสั่งมานะถ้านายไม่สั่งก็คงไม่มา
อ่า
พอนายสั่ง
นี่ครับ กล่อมเลยนะครับเนาะ
เปอร์เซ็นต์ในการจับบริเวณนี้น่าจะเยอะนะผมว่า นะแต่คันที่เข้ามาเข้าตั้งเข้ากรุงเทพมหานคร
อืมเอฟซีบอกว่าไปตรวจโจรใต้ให้หน่อย <laughs> โอ้ย เราไม่กล้าพูดบอกว่าไม่มี
เราไม่กล้าไปหรอก
ไม่มีปยนะเออไม่กล้าพูดอย่างนั้นนะนะไม่กล้าพูดอย่างนั้น เอออย่าไปพูดนะครับ อืม
โอ้ขยันนี้ป่านนี้หมดไปแล้วใช่
เออขยันแบบนี้ลงใต้ดีกว่าไหมบางคนก็ถามนะครับโอ้ยลงใต้ อ่าฝากไว้แล้วกันนะครับในย่านนี้
อ่ามีเช็คด้านนึงไหมมาหน้าเช็คอีกด้านหนึ่งน้องคน
อืม ฮะ
คนด้านล่าง
เอามีเหรอ โอ้โหนะครับท่านผู้ชมนะครับด้วยความสุภาพนะครับอย่าด่าพี่ตำรวจนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมี เห็นไหม
เข้ามา
อ่าเดี๋ยวให้พี่เล็ก
เข้ามา
อ่ะ ตรงไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้
ไหนอ่ะ
เดินไปเดินไป
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรออ๋อเห็นแล้วนะเราเราอย่าเข้าไปลึกเลยเดี๋ยวเขาวูบนี่ไง
เออมุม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 เดียวมุมเดียว
อืม นี่ไง
มุมเดียวเพื่อนกัน
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ปลอดภัยนะครับเราไม่ได้แบบว่าเดินลงไปสอบถามหรืออะไรแต่ก็สามารถมาสอบถามเราได้นะเออเราไม่ได้มีอคติหรอกนะครับ เราไม่ได้มี อคติอะไรนะชมด้วยความสุภาพนะครับนี่เห็นไหม
การจับโทรศัพท์น้องได้
อืม อ่านะครับ นี่คือด้านขาเข้านะครับ เอ่อกม กมที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับเอาเป็นหมวดการทางแล้วกันนะครับ
ไม่รู้
เป็นช่วงหมวดการทางแล้วกันกมประมาณเจ็ดสิบนี่แหละเจ็ดสิบกว่านี่แหละ ถ้า อืม นี่นะ อืม อันนี้เป็นด้านขาเข้านะครับ ใครที่ ผ่านมาก็ อ่า ดูแลดีๆครับแป้นเบรกนะครับเห็นไหม เขาสังเกตเขาดูเขาดู อ่าพรบนะเขาดูพรบ อืมเช็คนะครับ อ่าใครที่อันนี้แล้วเขาก็ชี้นะครับเข้าข้างในครับใครที่ ไม่ต่อนะครับเห็นไหม อ่าดูเช็คเห็นไหม นี่ครับเน้นๆนะครับ เน้นๆเลย ยังไม่กระทำความผิดแต่เขาก็ตรวจนะครับนะโอ้เสียเวลาเวลานะครับคนเดินทาง เออมีพี่พี่ทหารด้วยนะครับ พี่ทหารสู้ๆนะครับ <laughs> อ่าพี่ทหารสู้ๆนะพี่ทหาร <laughs> ทหารทหาร น่าจะเป็นทหารนะครับ
ทหาร
เพราะว่าแต่งตัวแบบลายพรางหมด ผมผม ผมมาเป็นกำลังใจให้ทหารนะเมื่อกี้นี้เออรถทหารเขาพี่พี่พี่ทหารทหารนะเขา ผมไม่ได้ เป็นกำลังใจไหมเออเขาดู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 มือถือนะครับเออดู
นะจับนะ นะจับมือถือนะจับ นะจับความเร็วด้านนี้
เออเขาดูเขาดูมือถือนะครับ
ครับดูมือถือดูพรบด้วยว่าขาดไหมคนที่เข้ามาเรียกมอง
เออ เออนะครับ โอ้นะครับขยันมากครับนะ
ลองสุดด้านนี้
ถ้าสามชายแดนใต้ถ้าขาดเหลืออะไรก็นะครับ
ขอกำลังไม่ได้
เอาขอขอขอพิจารณาแล้วกันนะครับสภ.พรหมบุรีนะเห็นไหม โอ้ถ้าไปตั้งอยู่สามชายแดนใต้นะผมว่าดีเลยนะผมว่านะ
จับโทรศัพท์เลย
เห็นไหมเห็นไหมเขาดูโทรศัพท์ ที่ดูโทรศัพท์เนี่ยคุณคิดว่าเป็น อันนี้ไหม เห็นไหมเห็นไหมนะครับ นี่ครับดูเอ่อพรบต่อ
ดูโทรศัพท์ต่อทะเบียนลา
เอ่อเอ่อดูทะเบียน นะครับแปลว่ามีคิดว่านะ อาจจะมีกล้องจับความเร็วนะครับฝั่งนี้อ่าฝากไว้เป็นข้อมูลกันนะครับใครที่ชมแล้วนะครับดูป้ายตรงนี้ดีนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมนี่ ดูนะครับฝั่งนี้หนึ่งร้อยฝั่งฝั่งเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนี่ตรงจุดตรงวัดอัมพวันนะครับตรงนี้ วัดหลวงพ่อจรัญนะครับเป็นวัดดังนะครับในย่านนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับท่านผู้ชม อืม นะนะครับไม่มีวูบนะครับ เพราะว่าเราอยู่วูบนี่ เราก็โทรแจ้งนะแจ้งทางเจ้าหน้าที่มารับตัวไปนะถ้าวูบนะไม่เกี่ยวกับผมนะแล้วกัน อืม นี่แหละครับทุกคนใครที่ชมแล้วก็เอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับ เห็นไหม อ่ะต่อในบ้านฟ้านะครับทุกคนเข้าไปดูในบ้านฟ้านะผมจะไลฟ์ในบ้านฟ้าบ้านแดงก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ